สรุปพี่โดนผีหลอกไหมครับเมื่อวานนอนฝันว่ามังกรยึดโรงเรียนเก่าครับแล้วพี่ก็ พยายามหนีครับมังกรมันก็แบบแต่แปลกตรงที่ว่ามังกรยึดโรงเรียนเก่าใช่ปะแล้วพี่เจอทักษิณชินวัตรในนั้นได้ไงไม่รู้อะพี่เจอคุณทักษิณชินวัตรในนั้นอะพี่ก็เลยงงว่าแบบคือทักษิณชินวัตรอะมันเรื่องราวมันคือแบบวันนั้นมันมีแบบเหมือนกับเหมือนงานที่แบบเหมือนแบบมาให้ความรู้อะครับที่โรงเรียนแล้วอยู่ๆเนี่ยก็ให้ความรู้กันไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วปรากฏว่ามังกรมันโผล่มาปุ๊บแล้วมันก็ยึดโรงเรียนเว้ยแล้วมันก็ยึดโรงเรียนพอยึดโรงเรียนเสร็จปุ๊บอะก็คือแบบทักษิณเขาก็โดนมังกร แบบไม่ให้ออกไม่ให้กลับบ้านเหมือนกันกูก็แบบกลับบ้านไม่ได้มังกรแม่งก็ยึดอยู่อย่างนั้นอะทีนี้ก็จะลงลิฟต์หนีแล้วปรากฏว่าแบบมันเป็นลิฟต์ที่แบบอันนี้มันเป็นลิฟต์ผีสิงเว้ยคือมันผสมเรื่องกันจนมั่วไปหมดเลยเมื่อวานอะมันเป็นลิฟต์ผีสิงในแบบว่าอารมณ์เหมือนตอนเด็กๆมันจะมีลิฟต์ตัวเนี้ยห้ามเปิดไม่เปิดใช้งานอยู่อะไรเงี้ยมันเป็นลิฟต์ผีสิงกูก็แบบจะลงจะขึ้นลิฟต์แล้วแบบไอ้เชี่ยมังกรมันก็จะฆ่ากูและไอ้ลิฟต์นี้ก็น่ากลัวกูแบบไอ้เชี่ยไงดีวะสุดท้ายก็คือขณะที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะเอาไงดีก็ตื่นครับ ก็คงพี่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าดู เหมือนอารมณ์แบบพอดแคสต์แล้วก็เรื่องลิฟต์ผีอะไรสักเรื่องนึงแบบใน สักอย่างสักที่เลยผสมกันจนมั่ว